ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดพิจิตร ผู้ใหญ่คำแหงเป็นผู้นำหมู่บ้านที่ฉลาดและเก่งกาจ เขาไม่ได้เป็นผู้ปกครองที่ดูแลลูกบ้านเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้มีวิชาอาคมเก่งกล้า ว่ากันว่าเขาได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมมาจากอาจารย์ชื่อดังตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ ในหมู่บ้านของเขาอยู่กันอย่างสงบตลอดมา จนกระทั่งมีข่าวลือว่ามีโจรจากต่างถิ่นกำลังตระเวนปล้นหมู่บ้าน ซึ่งพวกมันเลือดเย็นไม่เคยปราณีใครที่ขัดขวาง วันหนึ่งโจรกลุ่มนี้นำโดยไอ้เสือดำและสมุนอีก 3-4 คน พวกมันวางแผนปล้นบ้านผู้ใหญ่คำแหง หวังจะกวาดสมบัติและเงินทองที่เขามี พวกโจรแอบย่องเข้ามาบริเวณบ้านผู้ใหญ่คำแหง พวกมันคิดว่าการปล้นครั้งนี้จะง่ายดาย เพราะเคยปล้นบ้านผู้ใหญ่ในหมู่บ้านอื่นมาแล้ว แต่ครั้งนี้พวกมันคิดผิด ทันทีที่พวกมันข้ามรั้วเข้ามาในบ้าน เกิดเสียงดัง เปี้ยง เหมือนเสียงฟ้าผ่า ไอเสือดำสะดุ้ง รู้สึกเหมือนมีอะไรแปลกๆในบ้านหลังนี้ เฮ้ย รู้สึกแปลกๆว่ะ สมุนคนหนึ่งกระซิบ กลัวอะไรวะ รีบปล้นให้ไว ไอเสือดำพูด แต่ในใจลึกๆ ก็เริ่มหวั่นใจ พวกมันพยายามเปิดประตูบ้าน แต่ไม่ว่าจะดึงยังไง ประตูไม่ยอมเปิด เหมือนมีพลังลึกลับบางอย่างขวางไว้ ทันใดนั้น เสียงของผู้ใหญ่คำแหงดังขึ้น จากด้านบนบ้าน คิดจะปล้นบ้านข้าเหรอ พวกเองคิดว่าที่นี่เป็นที่ของโจรกระจอกอย่างพวกเองหรือไง ทันใดนั้น ประตูบ้านก็เปิดออก กระแสลมพัดแรง พัดวูบออกมาจากบ้าน ทำให้พวกโจรสะดุ้ง ด้วยความตกใจ ก่อนที่ไอ้เสือดำและสมุนจะเห็นเงาดำรูปร่างคล้ายคนยืนอยู่ข้างใน แต่ไม่มีหน้า มีเพียงดวงตาสีแดงเรืองแสง เฮ้ย นั่นมันอะไรวะ สมุนคนหนึ่งร้องลั่น ก่อนที่พวกมันจะทำอะไร ร่างของผู้ใหญ่กำแหงปรากฏตัวขึ้น มือข้างหนึ่งของเขาถือไม้สีดำ ดวงตาของเขาฉายแววข่มขวัญ พวกโจรสัมผัสได้ถึงพลังที่แผ่ออกมา ไอ้พวกเวรคิดจะปล้นบ้านข้า ข้าจะให้พวกเอ็งรู้ถึงการบุกบ้านคนมีวิชามันเป็นยังไง ทันใดนั้น ผู้ใหญ่คำแหงท่องมนต์เสียงเหมือนฟ้าผ่าดังขึ้นกลางอากาศ พวกโจรพยายามหนี พบว่าขาของพวกมันเหมือนถูกโซ่ล่ามไว้ ข้าจะไปไหนไม่ได้ ขาข้ามันหนักไปหมด ไอเสือดำร้องอย่างหวาดกลัว จากนั้นเงาดำลึกลับก็เริ่มเคลื่อนเข้ามาหาพวกมัน ร่างของสมุนคนหนึ่งชักกระตุกก่อนที่จะล้มลงหมดท่า ส่วนไอ้เสือดำ
กรีดร้อง
เพราะมันเห็นเงาดำนั้นแปลงร่างกลายเป็นใบหน้าคนที่มันเคยฆ่ามาก่อน ไม่ ข้าไม่ได้ตั้งใจ แต่ไม่มีใครฟังมัน สุดท้าย ไอ้เสือดำและลูกสมุนทุกคนก็ล้มลงสลบไปด้วยความหวาดกลัว จิตใจของพวกมันพังทลายจนไม่เหลือความกล้าอีกต่อไป รุ่งเช้า พวกชาวบ้านมาพบไอ้เสือดำและสมุนของมันหมดสติอยู่หน้าบ้านผู้ใหญ่คำแหง บางคนว่าพวกมันคลั่งจนพูดไม่รู้เรื่อง บางคนว่ามันเห็นผีตามหลอกหลอนจนเสียสติ ไม่มีใครรู้ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นจริงๆ แต่ทุกคนรู้ว่าผู้ใหญ่คำแหงไม่ใช่คนธรรมดา และพวกโจรเหล่านั้นก็ได้รับผลกรรมของตัวเองไปแล้ว หลังจากนั้นไม่นาน พวกมันถูกตำรวจจับและติดคุกไปจนแก่ สุดท้ายคำพูดของผู้ใหญ่กำแหงที่กล่าวไว้ในวันนั้นยังเป็นที่จดจำในหมู่บ้าน ใครทำกรรมอะไรไว้ สักวันมันต้องได้รับคืนเสมอ